การใช้ยาบรรเทาความปวดในระยะคลอด ยาบรรเทาความเจ็บปวดในระยะคลอด แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ 1. Analgesic เป็นยาบรรเทาความเจ็บปวดที่ให้ไปเพื่อลดความปวด แต่ไม่มีผลต่อระดับความรู้สึกและการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เรียกว่ายาแก้ปวด 2. Anesthetic เป็นยาบรรเทาความรู้สึกที่ให้เพื่อระงับความรู้สึกและความปวดด้วย เรียกว่ายาชาค่ะ ยาแก้ปวดที่นิยมใช้ในระยะคลอด ปัจจุบันคือ ยาในกลุ่มอนุพันธ์ของมอร์ฟีน ซึ่งเป็นยาฉีดที่สามารถฉีดเข้าทั้งทางกล้ามเนื้อและทางหลอดเลือดดำ เพทิดีน เมื่อฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำจะออกฤทธิ์ภายใน 1 นาที และมีประสิทธิภาพสูงสุดภายใน 5-20 นาที หากฉีดเข้าทางกล้ามเนื้อจะออกฤทธิ์ภายใน 1-5 นาที และมีประสิทธิภาพสูงสุดภายใน 30-60 นาที ยาจะออกฤทธิ์นาน 2-4 ชั่วโมง ข้อบ่งชี้ของการให้เพทิดีน จะพิจารณาให้ในผู้คลอดที่มีความเจ็บปวดรุนแรง ไม่สามารถเผชิญความเจ็บปวดได้อย่างเหมาะสม โดยพิจารณาว่าไม่มีภาวะศีรษะทารกผิดสัดส่วนกับช่องเชิงกราน หมายความว่าผู้คลอดรายนี้คาดว่าจะคลอดทางช่องคลอดได้ ก่อนการให้ยาต้องประเมินระยะของการคลอด ควรให้ในระยะ Active คือปากมดลูกเปิด 4-7 เซน และพิจารณาแล้วว่าจะไม่เกิดการคลอดภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากได้รับยา การพยาบาลที่สำคัญคือการเตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วยฟื้นคืนชีพทารกแรกเกิด และยาแอนติโดสในกรณีที่ทารกคลอดหลังจากได้รับยาไม่เกิน 2 ชั่วโมง ติดตามสัญญาณชีพ โดยเฉพาะอัตราการหายใจของมารดา ติดตามการหดรัดตัวของมดลูก ติดตามเสียงหัวใจของทารกในครรภ์ จัดสิ่งแวดล้อมให้สงบ รบกวนผู้คลอดให้น้อยที่สุด โดยเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอย่างใกล้ชิดค่ะ การใช้ยาชาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดในระยะคลอด Paracervical Nerve Block คือการฉีดยาชาไปที่บริเวณด้านข้างของปากมดลูก ข้อบ่งชี้ในการใช้คือ ใช้บรรเทาความเจ็บปวดในระยะที่ 1 ของการคลอด อาการข้างเคียงอาจทำให้เกิด ทารกหัวใจเต้นช้าลง เกิดการติดเชื้อ หรือเกิดเลือดคั่งบริเวณที่ฉีดได้ ในปัจจุบันนี้ไม่นิยมใช้กันแล้วค่ะ Pudendal Block คือการฉีดยาชาเพื่อยับยั้งการทำงานของเส้นประสาท Pudendal โดยจะฉีดยาชาไปที่บริเวณใกล้กับ Ischial Spine จะทำให้เกิดความรู้สึกชาบริเวณช่องคลอดส่วนล่าง ข้อบ่งชี้ในการใช้ ใช้ลดความเจ็บปวดในระยะที่ส่วนนำเคลื่อนมาถึงช่องคลอดส่วนล่าง หรือในระยะ Transitional Phase อาการข้างเคียงที่มักพบได้ คือการเกิดก้อนเลือด หรือเกิดการติดเชื้อได้ วิธีการนี้ในปัจจุบันก็ไม่นิยมใช้แล้วนะคะ Regional Anesthesia หรือการฉีดยาชาเข้าช่องน้ำไขสันหลัง วิธีนี้จะนิยมใช้เมื่อต้องการผ่าตัดคลอด หรือในทางการพยาบาลจะพบได้ในกรณีที่ต้องการคลอดแบบไร้ความเจ็บปวด วิธีการบล็อกหลังจะทำให้ผู้คลอดรู้สึกชาตั้งแต่บริเวณเอวลงไป ทำให้ไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะได้ ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ดังนั้นการเฝ้าคลอดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คือการคลอดล่าช้า มดลูกหดรัดตัวไม่ดี อาจจำเป็นจะต้องใช้สูติศาสตร์หัตถการในการช่วยคลอด ทารกอาจเกิดการบาดเจ็บจากการคลอด ในระยะหลังคลอดอาจพบภาวะ Post-dural puncture headache ซึ่งมีสาเหตุมาจากการรั่วของน้ำไขสันหลัง อาการความดันต่ำ ปวดหลัง คลื่นไส้อาเจียน หรือเกิดภาวะปัสสาวะไม่สุดค่ะ